สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิทธิพงศ์นะครับ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อ SET จะขึ้นยาวรอบนี้ ไหม <laughs> ต้องดูอย่างไรนะครับ เหตุผลที่บอกว่า SET จะขึ้นยาวเพราะว่าจริงๆในช่วง ตั้งแต่ปลายปีอ่ะมันมันมีสัญญาณบวกบางอย่างนะ แล้วก็จริงๆสัปดาห์นี้จริงๆได้ challenge ที่ดีด้วยหมายความว่า จริงๆกราฟเซ็ตเนี่ยมันเบรกยอด high เดิมถูกไหมที่ หนึ่งหกสี่สอง มา เสร็จแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้จริงๆเนี่ยมันขึ้นไป high ถึง หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด อ่ะ เสร็จแล้วโดยเชิงกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเซตอ่ะเราเราตีกรอบวันนี้ไว้นานมากนะเราตีกรอบนี้ไว้กี่เดือนแล้วเนาะ เอ่อกรอบเนี้ยเราสร้างไว้ประมาณ ตั้งแต่เดือนสิงหา นะครับตั้งแต่เดือนสิงหาเพราะว่าสิงหาเนี่ยเป็นช่วงที่ต่างชาติเนี่ยกลับมาซื้อสุทธิหุ้นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยตีกรอบนี้ไว้แต่เราเชื่อว่าเซตเนี่ยน่าจะ sideway up หมายความว่าเวียงไปเวียงมาเวียงไปเวียงมาแต่เป็น sideway up นะคือแบบว่าไม่ได้ขึ้นพรวดไปเลยอะถ้าเป็นสไตล์คนเล่นรอบเนี่ยมันยังแบบว่า คือยังถือแบบสบายใจไม่ได้มันจะต้องแบบว่าคอย trading อะแนวต้านขายได้กำไรขายแล้วก็เล่นแบบ swing trade อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ว่า บังเอิญเลยสัปดาห์นี้ระหว่างสัปดาห์มันดันมีสัญญาณที่ว่าเออไว้เซ็ตอาจจะขึ้นยาว เราก็เลยต้องมาทบทวนกันนะว่าเออเราควรจะดูยังไงนะ อันนี้เหมือนเดิมถ้าเป็นสไตล์ผมก็ดูด้วยกันสามอย่างนะครับอย่างแรกเลยเชิงกราฟเทคนิคนะก็จะพูดถึงกราฟ SET week ก่อนก็คือว่าถ้าเขาปิดเบรกกรอบ sideway อ่าก็คือตอนนี้เราให้ดูอย่างนี้ปกติแล้วถ้าเป็นสไตล์ผมก่อนปกติเนี่ยผมจะใช้ ทฤษฎีดาวแหละแต่ว่าผมจะใช้แบบเขาเรียกว่าเป็นการตีแนวโน้มแบบไล่ความชันนะถ้าเป็นสไตล์ผมใครที่เรียนกับผมมาประมาณสักสิบปีเนี่ยก็จะรู้ว่าเออก็ยังใช้เหมือนเดิมแหละสิบปีก็ยังใช้ได้ผลยังไงก็ยังได้ผลอยู่อย่างนั้นนะนะ มันก็เป็นข้อดีของมันนะครับซึ่งเราสังเกตว่า พวกเนี้ยเขาก็จะ เวลาเขายก low อ่ะแล้วการยก low แล้วเปลี่ยนความชันพร้อมกับเบรกกรอบแนวต้านข้างบนตรงเนี้ย มันก็คือเขาเรียกว่าการเปลี่ยนความชันเพราะฉะนั้นเนี่ย โมเมนตัมหรือว่าอัตราเร็วในการเคลื่อนที่มันจะเพิ่มขึ้นจากกราฟเทคนิคนะ คราวนี้ผมก็ตีเอเส้นตรงนี้ไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาใช่ไหมก็คือเป็นกรอบ อ่า trend line นี่แหละแล้วก็ตามกรอบตรงนี้ไว้หมายความว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ทำทำไม่สำเร็จนะแต่เดี๋ยวไปลุ้นสัปดาห์หน้าถ้าสัปดาห์หน้าเซตปิดเหนือ หนึ่งหกเจ็ดสองอ่าปิดเหนือหนึ่งหกเจ็ดสองได้เนี่ยนะครับมันก็จะเบรกกรอบ sideway up ซึ่งสไตล์การเทรดวิธีการเทรดอาจจะต้องเปลี่ยนไปอาจจะต้องมานั่งถืออ่าในมุมของ ในมุมของกราฟเทคนิคนะอ่าอันนี้แบบภาพ week เลยจะได้แบบว่าสบายใจหน่อยแต่แบบพอเล่นรอบก็ต้องดูภาพใหญ่หน่อยอย่างที่สองเลยเนี่ยนะครับที่ต้องพิจารณาร่วมกันก็คือว่า fund flow กระแสเงินนั่นแหละ นะครับอย่างอย่างแรกเลยเราก็ต้องดูว่าเงินบาทแข็งค่าเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์ไหมเพื่อต่างชาติจะได้ซื้อสุทธิต่อเนื่อง ในเราพูดถึงว่าจริงๆแล้วต่างชาติเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าเงินก็อยู่ในประเทศไทยถูกป่ะแล้วก็อยู่แสนกว่าล้าน แล้วก็ต่างชาติเนี่ยก็กลับมาซื้อสุทธิหุ้น เห็นไหมยอดสะสมเนี่ย new high จากปีที่แล้วนะแล้วดูกราฟ คือถ้าเกิดว่าต่างชาติยังคงซื้อสุทธิต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ อ่าก็ได้ลุ้นนะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าก็ได้ลุ้นมีโอกาสแต่ว่าเงินบาทก็ต้องแข็งค่าก่อนเพราะว่าถ้าเงินบาทอ่อนค่าเนี่ย ปกติแล้วต่างชาติไม่น่าจะอยู่ในเงินไม่น่าจะอยู่ในประเทศไทยนานแต่ว่าปกติอ่ะพอเขาแช่อยู่ในตราสารหนี้อ่ะ หนึ่งแสนล้านเนี่ยมันก็สบายใจใช่ไหมในปีหกสี่แต่ว่ายอดเดือนธันวายังไม่ออกนะไว้เดี๋ยวออกเมื่อไหร่จะสบโอกาสก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ อ่ะแต่ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยต้องติดตามนะครับกับถามว่าเออพอฟันโฟแล้วมันมีหุ้นอะไรที่น่าน่าสนใจจริงๆก็อยากให้ใช้ฟังก์ชันตัว เอ็น วี ดี อาร์ นะ Accumulate นะครับก็อยากให้ใช้สำหรับใครที่ เอ่อ นี่เลยนะครับ Accumulate เอ็น วี ดี อาร์ Ranking ตัวนี้นะสำหรับใครที่ใช้ก็ ใช้ตามนะครับแต่ว่าสามารถใช้ได้นะครับสำหรับโบรกเกอร์ทั่วไปแต่สำหรับใครที่ใช้ Platinum User ก็เนี่ยเป็น template สำเร็จรูปนะครับ ก็ดาวน์โหลดไปใช้งานได้นะครับ เข้าไฟล์ template ตรงนี้แหละ นะครับก็จะ search คำว่า เอ็น วี ดี อาร์ นะ เอ็น วี ดี อาร์ Ranking อ่ะก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับก็ search มานะครับ เออมีเยอะเนี่ยไง เอ็น วี ดี อาร์ Ranking นะก็ search เข้ามา คราวนี้พอส่วนตัวแล้วเนี่ยมันมีอันนึงด้วยมันมีเทรนอันนึงที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือว่าผมให้เราดูงี้ พอเรามาดูย้อนหลังว่า เอ็น วี ดี อาร์ สะสมอะไรในรอบ เอ่อ รอบหนึ่งปีที่ผ่านมาสิบสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีตัวเลขอันนึงที่มันแบบผิดปกตินิดนึงเนี่ยดูตัวนี้นะ พี ที ที จี ซี เนี่ยถูกซื้อไปประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านในรอบสิบสองเดือนย้อนหลังนะต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่หกสิบบาทกว่าแต่คราวนี้ผมจะสอน คือยังไงดีเอ่ยเดี๋ยวผมกลับมาเล่าอย่างนี้ก่อนนะ คือพอเราดูฟันโฟเนี่ยมันหมายความว่าผมจะบอกพวกเราว่ามันมีหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจก็คือว่ามันอาจจะพลิกกลับมาขึ้นก็ได้นะเพราะตอนนี้มันมีกระแสเงินเฟ้อ ก่อนหน้านี้ผมมีการตั้งสมมติฐานว่าโอเคหุ้นพวกกลุ่ม สินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็เกี่ยวกับน้ำมันกลางน้ำเนี่ยน่าจะเสียประโยชน์เพราะว่าเข้าใจว่าสหรัฐเนี่ยน่าจะต้อง สหรัฐเนี่ยน่าจะต้องพยายามทำให้ดอลลาร์ตัวเองแข็งค่าแล้วก็ต้องพยายามกดดันให้ราคาน้ำมันไม่ ไม่ขึ้นซึ่งเราเห็นแล้วว่าเขาพยายามทำจริง ซึ่งการการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยหรือว่าลด คิว อี มันก็ทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเขาก็พยายามจะระบายชวนประเทศอื่นๆเนี่ยมาคลายสต็อกน้ำมันแล้วก็ต่อรองให้ โอเปก เนี่ยพยายามลดกำลังการผลิต ไอ้โทษทีครับพยายามเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อให้ราคาน้ำมันเนี่ยมาลดลงบ้างแต่ว่าไม่ได้ผล อันนี้อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมพูดว่ามันเป็นทฤษฎีเกมหมายความว่าเวลาเราคาดการอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องแบบนี้ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมันจะโต้ตอบเวลาเราคาดการมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้เพราะว่า มันเป็นการตอบโต้กันที่บอกว่ามันเหมือนกับเทนนิสอ่ะ นึกออกว่ามันก็ต้องอ่านเกม นะครับ คนที่ลงทุนมันก็เลยเป็นคนที่ต้องติดตามอะไรอยู่เรื่อยๆ พร้อมกับจะต้องมีอะไรบางอย่างซึ่งเป็นจุดสังเกต อย่างเช่นที่เราคุยกันก็คือปีที่แล้วเนี่ยมันก็ผิดสังเกตตรงที่ว่าค่าเงินบาทอ่อนค่าแต่ว่าต่างชาติซื้อตราสารหนี้ไทยหนึ่งแสนล้านอ่ะมันผิดปกติอ่ะเพราะว่ามันมันขาดทุนอ่ะ แสดงว่าเขาต้องคิดลึกๆว่าเงินดอลลาร์มันต้องเสี่ยงของเงินบาท ถูกไหม แล้วไม่พอจริงๆแล้วหุ้นไทยอ่ะโตน้อยกว่าหุ้นต่างประเทศนะ แต่ว่าต่างชาติอ่ะกลับมาซื้อหุ้นไทยใช่ไหมตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็กลับมาซื้อนิวไฮ คือมันมีความแปลกของมันอยู่ในส่วนของอีกอันหนึ่งที่แปลกอีกอันหนึ่งก็คือว่าพอเรามาดูข้อมูลตัว พี ที ที จี ซี ไอ้ความแปลกมันก็คือ เอ่อข้อมูล เอ็น วี ดี อาร์ ตรงนี้ครับเราจะเห็นว่า ถ้าเราพูดถึงว่าน้ำมันกลางน้ำน่าน่าจะเสียประโยชน์แต่มันกลายเป็นว่า เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยกลับสะสมหุ้น พี ที จี ซี เนี่ยมาตั้งแต่ เอ่อ เก้า เก้า เดือน สิบเอ็ด ใช่ไหมอ่า จนถึงปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมเราดูยอด เอ็น วี ดี อาร์ สะสมนะ อ่าตั้งแต่วันที่ สอง เดือน สิบเอ็ด เออเนี่ยเห็นไหม เป็นจำนวนเงินเอ่อสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ขายออก คือถ้าน้ำมันกลางน้ำจะเสียประโยชน์มันก็ควรจะถูกขายแต่ว่าในขณะเดียวกันนะถ้าเราพูดถึงน้ำมันกลางน้ำตัวอื่นๆอ่ะมันก็ไม่ได้สะสมเยอะเท่านี้นะ อ่าถ้าเราดูอย่าง ไอ วี แอล หรือเราดูอย่าง ไอ อาร์ พี ซี อ่า จริงๆเขาซื้อสะสมมาช่วงก่อนหน้าจริงแต่ก็มีการขายออกไปแต่ตัวที่ถืออยู่แบบว่า ต่อเนื่องหรือว่าท็อปอ่ะให้ดูอย่างนี้ก่อน อืม อ่าท็อปก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่ถืออยู่นานพอสมควรนะไม่ขายออกแล้วก็กลับมา short เขาเรียก short against port อ่ะก็คือลดต้นทุนในการถือครองแล้วกลับมาซื้อใหม่นะครับยังเป็นลักษณะสไตล์นี้อยู่ คราวนี้มันก็จะมีท็อปกับ พี ที ที จี ซี อ่าแต่ว่า จี ซี เนี่ยจะค่อนข้างสะสมสม่ำเสมอแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือมีนัยยะสำคัญ มันก็เรียกง่ายว่า ถ้า มันอาจจะ สมมุตินะว่าเงินเฟ้อแล้วเหตุการณ์ต่อจากนี้ในไตรมาสหนึ่งมันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นว่า ราคาสินสินค้า commodity อาจจะไม่ลง กลายเป็นว่า ไอ้หุ้นกลุ่มเนี้ยมันอาจจะยังได้ประโยชน์ต่อเนื่อง นึกออกไหมมันยังหากินได้มันยังได้ประโยชน์อยู่ กลายเป็นว่าเซตที่ขึ้นมารอบนี้มันอาจจะขึ้นด้วยกลุ่มพลังงานด้วยกลุ่มแบงก์อ่าอะไรพวกเนี้ย แล้ว เราก็ผมก็จะสอนวิธีการใช้ฟังก์ชันเพิ่มเติมไปเลยดีกว่านะ อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคไหนๆเรามามาตรงนี้แล้วเราต่อตรงนี้ให้จบเลยทีเดียวนะผมให้เราดูฟังก์ชันนี้ Price Analysis นะครับ Set แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ Cost Average ใครที่ใช้ฟังก์ชัน เอ็น วี ดี อาร์ แล้วก็เลือกเขาเรียกว่าเป็นการเลือกหุ้นที่ราคาได้ประโยชน์นะอันนี้ผมให้ดูอย่างนี้กันนิดนึง พอดีว่าวันที่สอง เดือนสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะอ่าคลิกไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ชื่อหุ้น พี ที จี ซี เข้าไป คือ คือผมจะให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย รอบ N เอ่อ พี ที จี ซี เนี่ยที่ซื้อสะสมมาตั้งแต่วันที่สองเดือนสิบเอ็ดปีที่แล้วเนี่ย อ๋อไม่ใช่ปีที่แล้วโหหกสามแต่พอดีว่าฟังก์ชันเนี้ยมันอยู่แค่ปีเดียวนะ เพราะปีที่แล้วมันหกสี่อ่ะโหอันนี้โหดร้ายว่ะ อ่ะไม่เป็นไร ก็ถอยไปให้สุดเลยแล้วกันนะ เข้าใจว่าข้อมูลไม่น่าไม่น่าจะมีถึงอ่ะ เพราะว่ามันดูย้อนหลังได้ปีเดียว อ่ะลองดูดิ ได้เท่าไหร่แค่นั้น อ่ะมันสุดอ่ะ มันสุดอ่ะ มันสุดได้ย้อนหลังได้แค่ปีเดียวนะ ก็เอาเป็นว่าจริงๆแล้ว ต้นทุนเฉลี่ยตั้งแต่ที่เขาพยายามจะสะสมไอ้หุ้น พี ที จี ซี มาเนี่ยมันในรอบหนึ่งปีเนี่ยนะครับ มันก็คือเป็นจำนวนเงินถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งต้นทุนเฉลี่ยเขาเนี่ย ถ้าคิดเป็นต้นทุนอยู่ที่ หกสิบ บาท สิบแปด สตางค์ แต่ว่าราคาปัจจุบัน พี ที จี ซี อยู่ที่ ห้า ห้าสิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ถูกไหม มันหมายความว่าไง มันหมายความว่า พี ที จี ซี เนี่ยปิดอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทเนี่ยหมายความว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาต้นทุนเฉลี่ย แสดงว่าถ้าเราซื้อที่ราคา ห้าสิบเก้า บาท เราจะได้เปรียบต้นทุนเงินจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท เอามานี้ดีกว่า คนอื่นซื้อแพงเราซื้อถูกกว่าบาทหนึ่งอ่ะ เออ ดิฟอยู่ประมาณสักเปอร์เซ็นต์กว่า ก็ถือว่ามีความได้เปรียบอยู่พอสมควร แต่ว่ากราฟเทคนิคในกราฟรายวันเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่กราฟราย week เนี่ยจะเป็น sideway อ่ะเล่าอย่างนี้ดีกว่าเนี่ย พี ที จี ซี นะ ถ้าเราดูก็ต้องลุ้นกันไปนี่คือเบรกก็คือกรอบสามเหลี่ยมเนี่ย sideway ประมาณนั้นเนี่ยนะครับ ก็น่าจะอยู่ในกรอบเนี้ย ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเบรกกรอบบนก็พุ่งขึ้นแรง <laughs> เบรกกรอบล่างก็หนักนะ อันนี้ก็เป็น พี ที จี ซี เพราะฉะนั้น ก็ให้ดูว่ากลับมาที่หัวข้อตรงนี้ ก็คือว่าไอตัว เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยสะสมนะครับ เออ ค่อนข้างมีนัยสำคัญ แล้วเราก็ไปไล่ดู ก็คือมีพวกกลุ่มน้ำมันกลางน้ำอะนะ ที่ผิดปกติ เสร็จแล้วอย่างที่สามที่เราต้องมาเช็คดูนะครับ ก็คือพวกปัจจัยพื้นฐาน เอ่อ ผมเข้าใจว่าจริงๆแล้วปีนี้ทุกคนก็จะคุยกันก็จะเป็นธีมที่เศรษฐกิจโลกฟื้นตัวแหละ แล้วประเทศไทยก็ส่งออกก็ดีอยู่แล้วในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ส่งออกยังยังจะดีต่อไป งั้นไอ้ไอ้พวกกลุ่ม commodity อะไรพวกนี้มันก็ยังได้ได้ประโยชน์อยู่ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือหุ้นเกี่ยวกับสินค้า commodity อาจจะกลับมานะ อาจจะกลับมาได้ประโยชน์แทนในไตรมาสหนึ่งปีหกห้า อันนี้คืออย่างที่พูดค้างไว้เมื่อกี้โดยโดยปัจจัยพื้นฐานนะ เพราะว่างบการเงินพวกนี้เขาเขาโตดีอยู่แล้วสังเกตว่าหุ้นพวกกลุ่มพวกนี้ นะครับ พี อี มันต่ำเห็นไหมห้าเท่าอะไรเท่า เพราะว่าโดยธรรมชาติมันสวิงไง มันกำไรแล้วก็พลิกเป็นขาดทุนได้นะครับ งบมันก็เลยเล่นที่ พี อี ต่ำแต่สิ่งที่ทุกคนลุ้นก็คือว่าถ้า ไอ้โรคระบาดเนี่ยที่มันระบาดอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปิดประเทศเนี่ย ผมว่าทุกอย่างมันก็คงจะเซอร์ไพรส์นะตลาดหุ้นมันก็อาจจะไม่ได้ขึ้นแรลลี่ขึ้นเยอะเพราะว่าถ้าปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งมันก็หนัก เพราะว่า เราก็กู้หนี้มาแล้วไอ้หนี้มันก็ยังใช้แล้วมันก็ยังคืนทุนไม่ได้มันภาระมันก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วเศรษฐกิจที่มันจะฟื้นตัวจริงๆมันก็เหมือนกับจะฟื้นตัวจริงเมื่อไหร่อ่ะมันก็เลื่อนออกไปอีก มันเหมือนกับมันก็เลื่อนลอยแล้วก็มีต้นทุนเวลามันก็ใช้เงินใช่ไหมมีดอกเบี้ยมีเงินเฟ้อช่วงนี้ก็ราคาอาหารแพงอีกอะไรอีกโอ้ หลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยโดยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยถ้าเราพูดถึงราคาพวกอาหารแพงเอาตรงๆนะหรือว่าพวกสินค้า commodity แพงหรือว่าปัญหาเงินเฟ้อมาเนี่ยจริงๆการลงทุนในหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ก็ทำให้เราได้ประโยชน์แม้เราก็ยอมรับตรงๆว่า เราได้ประโยชน์จากสินค้าโภคภัณฑ์เราได้รับประโยชน์จากเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละ นะครับแต่ว่า ย้ำว่ามันก็จะอยู่แค่ประมาณสักไตรมาสหนึ่งปีเนี้ยผมเข้าใจว่าถ้าแรลลี่นะในกราฟ week จริง อ่ะเรากลับมาสรุปเลยดีกว่าเท่ากับว่าเซตรอบนี้นะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ เซตรอบนี้มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยที่เราให้เราสังเกตสัญญาณสามอย่างอย่างแรกก็คือว่า ให้ดูว่าเซตเนี่ยวันศุกร์ไหนนะที่ปิดเหนือหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งได้หนึ่งหกเจ็ดสองได้นะครับจะเป็นสัญญาณที่ดีอย่างที่สองก็คือว่าดูถ้าเกิดว่าเงินบาทยังแข็งค่าขึ้นเสร็จแล้วต่างชาติยังซื้อสุทธิต่อเนื่องนะก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่รู้ว่าเงินเข้ามาและอย่างที่สามก็คือดูปัจจัยพื้นฐานที่ว่าหุ้นพวกส่งออกพวกเกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยยังได้รับประโยชน์แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ดีเนี่ยนะครับก็คือว่า โควิดเนี่ยเอาอยู่ไม่ต้องปิดประเทศเนี่ยจะดีมากนะครับ ก็แล้วก็ช่วงท้ายอีกสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่า จะฝากอะไรนะครับผมก็จะฝากนี่ครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจใช้ฟังก์ชันในตัว Platinum User เมื่อกี้นะครับจริงๆเรามีส่วนลดพิเศษให้สำหรับแฟนรายการเลยนะก็คือส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีอีกสามสิบวัน โดยที่กรอกโค้ดตอนซื้อนะวชิสองพันยี่สิบสองนะ ซึ่งโค้ดเนี่ยจะใช้ได้ถึงสิ้นเดือนมกรานะครับยังไงก็ฝากคนที่สนใจนะครับใช้ฟังก์ชันพิเศษของเราเนี่ยนะครับติดตามด้วยแล้วก็ใครที่มีคำถามก็ถามได้นะครับเรากลับมาเจอกันปีนี้แล้วเต็มๆนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ